สวัสดีเพื่อนๆชาว OSAKA เก้าสิบเก้า ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่วงเมย์รีวิวอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เนี่ยเมย์อยู่กับรถยนต์ในฝันของใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์สปอร์ต roadster สองที่นั่งนะคะ นั่นก็คือ Mercedes-Benz SLC สามร้อย AMG Dynamic นั่นเองนะคะ โดยราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้เนี่ยแต่เกือบ สี่ ล้านเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะเมย์จะมารีวิวทั้งภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในรวมถึงเราจะไปขับกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าราคาจะคุ้มกับค่าตัวไหม และน่าขับขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลยค่ะ นี่เมย์เหยียบแล้วนะคะ เมย์เข้าโหมดสปอร์ตนะคะ แบบเหยียบที่หลังติดเบาะเลยนะคะ เครื่องแรงมากๆ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เรามาดูที่ภายนอกกันก่อนนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า SLC สามร้อย นะคะ เป็น Minor Change ที่พัฒนามาจาก SLK อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่กระจังหน้าเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille แบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นโครเมียมดีไซน์รูปเพชรเรียงกันไปแบบนี้นะคะ โดยจะต่างจาก SLK ที่จะมีลักษณะเป็นตะแกรงตะข่ายพลาสติก ซึ่งเมย์ว่ากระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ จะให้ความรู้สึกที่ดูหรูหรามากขึ้นกว่าเดิม ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงไฟหน้ากันนะคะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าไฟ แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นแบบทรงยาวนะคะ แล้วก็มีการปรับแบบนะคะ ให้เป็นแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ หรือว่าเป็นระบบไฟอัจฉริยะนั่นเอง ก็คือเวลาที่เราขับเวลากลางคืน ถ้าเราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ไฟด้านในก็จะเลี้ยวตามไปด้วยนะคะ และในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่ามีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Line รอบคันเลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นกว่า SLK ค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าในตัวของล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นเหล็กสแตนเลสนะคะที่ตัดขอบดำแบบนี้ ตัวล้อแม็กเนี่ยจะมีโลโก้ เอ เอ็ม จี นะคะ ซึ่งเป็นออปชันที่มากับศูนย์เลยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าด้านข้างของ SLC เนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นตัว SLC หรือ SLK ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ซึ่งเริ่มจากตัวไฟท้ายเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวไฟท้ายเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบทรงเดิมนะคะ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยน แอล อี ดี ด้านในให้เป็นแบบทรงยาว ซึ่งถ้าเทียบกับ SLK ในสมัยก่อนจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าไฟ แอล อี ดี จะเป็นแบบเม็ดๆนะคะ ซึ่งเมย์ว่า แอล อี ดี แบบทรงยาวเนี้ยจะทำให้รถดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านล่างนะคะ ท่อไอเสียก็จะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี มาให้ด้วยรอบคันเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระกันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดให้ดูเนาะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าตามสไตล์รถสปอร์ต roadster เลยนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจำกัดนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองใส่กระเป๋าเดินทางให้ดูนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่นะคะ จะวางได้พอดีเลยนะคะ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเราวางไปแล้วนะคะ ก็แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือเก็บอย่างอื่นแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเราต้องการจะเปิดประทุนนะคะ เราต้องปิด cover แบบนี้ลงมาด้วยนะคะ ถึงจะเปิดประทุนได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการเปิดประทุนนะคะ เราก็แค่ดันกลับเข้าไปนะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกุญแจนะคะ ลักษณะหน้าตาของกุญแจก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้อพิเศษของเจ้ากุญแจตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้เปิดประทุนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำให้ดูนะคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ เพียงแค่เรากดปลดล็อกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อกค้างไว้นะคะ จนกว่าหลังคาจะเปิดนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า เอส แอล ซี คันนี้เนี่ยใช้เวลาในการเปิดประทุนเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะ ซึ่งเวลาที่เปิดประทุนมาแล้วนะคะ รถก็จะเท่แบบนี้เลยและถัดมานะคะ เจ้ากุญแจตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless go นะคะ คืออะไรนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าก็คือว่าเราไม่จำเป็นนะคะ ต้องใช้กุญแจในการเปิดนะคะ เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่กับตัวนะคะ เมย์ก็สามารถเปิดประตูได้เลยแบบนี้อ่ะพอเราเปิดเข้ามานะคะ มาดูในส่วนของตัวสตาร์ทนะคะสำหรับเวลาที่เราสตาร์ทนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะคะ จะเป็นแบบ keyless นะคะ ซึ่งปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะตอนนี้เมย์ก็อยู่ภายในของรถ SLC สามร้อย แล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกที่เข้ามาเนี่ย คือเมย์รู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ขนาดเมย์เป็นผู้หญิงที่ตัวไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย ยังรู้สึกว่ามันมันพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายที่ตัวค่อนข้างใหญ่ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ถ้าดูของรูปเบาะเนี่ยก็จะค่อนข้างกระชับนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนที่ยื่นออกมาโอบเราไว้นะคะ ก็จะทำให้รู้สึกขับขี่ดูกระชับมากขึ้น ในส่วนของการปรับเบาะนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเวลาเราปรับเนี่ย เราจะปรับอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแผนงตรงที่เปิดนะคะ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพนักนะคะ ถ้าเราดันขึ้นนะคะ เบาะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราปรับนอนนะคะ มันก็จะเอนไปด้านหลัง แต่ว่าเวลาที่มันเอนไปด้านหลังเนี่ย มันจะได้นิดเดียวนะคะ ไม่สามารถปรับนอนได้ไปสุดนะ ก็คือจะต้องนั่งแบบนี้ นี่คือสุดแล้วนะคะ นี่ไม่ปรับสุดละ ถ้าเรามาดูภายในโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างกับ เอส แอล เค เลยนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นสามก้านแบบนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็สามารถใช้ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ command ต่างๆได้ สำหรับนาฬิกานะคะ อันนี้ก็จะเป็น option ที่ให้มากับศูนย์ benz เลยนะคะ ซึ่งเขาจะทำให้มันเหมือนกับนาฬิกาที่อยู่ในรถแข่งนะคะ ซึ่งจะเป็นนาฬิกาจับเวลา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่นาฬิกาจับเวลานะคะ เป็นนาฬิกาที่บอกเวลาตามปกติถัดมานะคะก็คือในส่วนของหน้าจอนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันคล้ายกับ เอส แอล เค เลยนะคะ แต่ว่าเขามีการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ ให้มันดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองเปิดให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าจอหลักก็คือเราสามารถเลือก Navigator นะคะ หรือว่า Radio Media โทรศัพท์ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ และถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นแผงควบคุมทั้งหมดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเอาไว้เปิดปิดวิทยุค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ถ้ามาดูปุ่มนี้ อันนี้ก็คือปรับเบาะร้อนนะคะ ซึ่งต้องบอกแล้วว่าเราคงไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าร้อนมาก ถัดมานะคะก็คือปุ่ม Dynamic Select นะคะ หรือโหมดการขับขี่ ซึ่งใน เอส แอล ซี เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า โหมดนะคะ พอเรากดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นโหมด Sport นะคะ Sport Plus Individual นะคะ แล้วก็ Eco สุดท้ายนะคะก็คือ Comfort แบบนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองปรับเป็นโหมด Sport Plus แล้วเราไปลองขับกันด้วยนะคะ ว่าจะแรงขนาด และถัดมานะคะก็คือในส่วนของเกียร์นะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเกียร์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเกียร์สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแท่งยาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาพัฒนาเกียร์มาให้เหลือแต่เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ซึ่งเมย์ว่ามันดูทันสมัยขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีโลโก้ของ เอส แอล ซี ด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมีการพัฒนานะคะ ตัวเกียร์เนี่ยให้เป็นระบบแบบ เก้า G-Tronic หรือ เก้า Speed แล้วนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นแบบ เจ็ด G-Tronic นะคะ ซึ่งทำให้การขับขี่เนี่ยดู smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม command ต่างๆนะคะ เอาไว้ใช้เลือกคำสั่งเนาะ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญเลยนะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยคือเอาไว้ใช้ปรับประทุนนะคะ เราก็ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ อย่างที่เมย์บอกนะคะ ก็จะเปิดเสร็จเลย โอเค อันนี้เปิดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวส่วนปุ่มตัวนี้นะคะ อันนี้คือเอาไว้ปรับกระจกนะคะ พอเรากดเนี่ย กระจกมันก็จะเปิดทั้งสองข้างพร้อมกันเลย สำหรับภาพรวมภายในนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทดลองขับกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย สำหรับตัวเครื่องยนต์ เอส แอล ซี นะคะ คันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพัน เทอร์โบนะคะ ซึ่งถ้าเป็น เอส แอล เค แต่ก่อนนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะคะ ซึ่งเครื่องก็จะแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของแรงม้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะคะ แต่อย่างที่เมย์บอกนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเมย์จะไปขับโหมด Sport Plus ให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งเวลาเราเลือกเนี่ยเราเข้ามาที่ปุ่ม Dynamic Select ตรงนี้นะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นโหมดให้ ตอนนี้ Comfort นะคะ เราก็เลือกจนกว่าจะขึ้น Sport Plus อ่ะ อันนี้ Sport Plus แล้วนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนเป็นโหมด Sport Plus นะคะ เสียงท่อนะคะ จะดังขึ้นมาทันทีเลยนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลยค่ะ นี่เมย์เหยียบแล้วนะคะ เมย์เข้าโหมดสปอร์ตนะคะ แบบเหยียบที่หลังติดเบาะเลยนะคะ เครื่องแรงมากๆ แล้วถ้าพอเราเร่งนะคะ เสียงท่อจะดังกระหึ่มมาก เวลาขับเหมือนรู้สึกแบบเหมือนขับรถแข่งเลย ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าเวลาเหยียบนะคะ เสียงท่อจะแบบดังมากนะคะ แบบแรงดูแรงสุดๆนะคะ ถ้ามีถนนโล่งๆนะคะ น่าจะขับมันแแน่ๆเลย แต่ว่าอันนี้แบบเดี๋ยวขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ รีวิว Mercedes-Benz SLC สามร้อย ก็จบลงไปแล้วนะคะยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันจนจบเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เมย์ทางช่อง OSAKA เก้าเก้า ด้วยนะคะ และถ้าคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากให้เมย์รีวิวรถคันไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน OSAKA เก้าเก้า เลยค่ะ ร้าน OSAKA เก้าเก้า รู้จริงเรื่องการดูแลรถค่ะ